มียาขายไหม
ไม่เราไม่มีใครถ่ายทันด้วยนะ
มีเบียร์ขายไหมคะ
ทราบแล้วเปลี่ยน
ยาพารา
ยาพารามีไหมคะ
เอายาพาราซื้อหน่อย
ขอไม่หน่อย
เอาไหมน้องอ้อนหน่อยจ้ะ
ยาพารามีไหมคะ
ไม่มีหรอก มีแต่ยา
รู้ดี
ใครใครจะเอา ใครเอา
เบียร์มีไหมคะ เอายาพาราค่ะ
ใครเป็นอะไร
เซเว่นมาแล้วเซเว่น
แล้วมีอะไรขายมั้งคะ
เข้าไปเลยอาเก้าที่มาจากดองสักเขาเป็นข้าวสอง
ก็จ่ายตังค์ให้ก่อนให้ตังค์
เขามีหม่าล่าขาย เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้น
ไปเลยของกินนะ
ยี่ห้ออื่นบ้าง
เก็บหัวให้
ยี่ห้ออื่นใช้ได้ไหม
มีอะไรบ้าง
อ๋อ
มี
เมื่อกี้ได้ยินว่าถ้าเอายาพารา
ยาพาราค่ะ แล้วอะไรอีก เอาอะไรอีก มีหม่าล่า มีขนม
มีมียาธาตุป่ะ
ยาธาตุอีก
ยาธาตุไม่มีมียาแค่ปวดท้องเนี่ยพี่
ได้ไหม
แล้วก็มีแอร์เอ็ก
พาราเท่าไหร่นะคะ
มีแอร์เอ็กแล้วก็มีอีโนยาธาตุน้ำขาวไม่มี
ยาพาราเท่าไหร่คะพี่
เออมียาธาตุไหม
มีแต่ยายาแก้ปวดท้อง
ยาธาตุไปด้วยนะ
พาราสามสิบห้าบาท
นี่ไงโอ้ยเขาดิ้นรนมาขายจะมันให้เขาราคาเดิมได้ยังไง
นึกว่าซาร่าไง
เราก็ไม่อยากกินอะไรอีกเนาะ ขอบคุณนะคะ แล้วมีมีอะไรวะ สปายไหมคะ เห็นมีอะไรไอ้เขียวๆ โซจูกินไม่เป็น พอคุ้มค่าน้ำมันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
น่ารักดีอ่ะ ร้านหมาล่านะคะ น่ารักมากเลย
ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ